การตรวจเลือดนี่นะคะก็มีความสำคัญนะคะเป็นการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพื่อที่จะช่วยในการคัดกรองโรคนะคะในกรณีที่ยังไม่มีอาการที่ชัดเจน หรือช่วยในการวินิจฉัย โรคนะคะซึ่งนอกเหนือไปจากการที่แพทย์มีการตรวจซักประวัติตรวจร่างกายผู้ป่วยแล้วนะคะในบางกรณีก็ต้องอาศัยผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อช่วยในการวินิจฉัยนะคะช่วยติดตามการรักษา แล้วก็ยังสามารถช่วยที่จะ เป็นแนวทางในการดูแลรักษาผู้ป่วยด้วยปัจจุบันจุดบริการเจาะเลือดของโรงพยาบาลศิริราชมีด้วยกันสามแห่งด้วยกัน อาคารผู้ป่วยนอกห้องหนึ่งศูนย์แปด อาคารนวมินทรบพิตรแปดสิบสี่พรรษา ชั้นหนึ่งและ หน่วยเจาะ Drive Thru ที่โรงเรียนกายอุปกรณ์แต่ละสถานที่จะมีขั้นตอนการเข้ารับบริการอย่างไร รายการสาระดีศิริราชจะพาทุกท่าน มาแนะนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทราบไหมคะว่าขณะนี้โรงพยาบาลศิริราชได้เปิดจุดบริการเจาะเลือดแห่งใหม่ที่ชั้นหนึ่งอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา ซึ่งจะมีความสะดวกสบายทันสมัย ขั้นตอนการรับบริการเป็นอย่างไร เดี๋ยวมารับชมได้เลยค่ะ ห้องเจาะเลือดใหม่แห่งนี้เราจะให้บริการแก่ผู้ป่วยทั่วไปที่เดินเองได้ โดยเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ปิดรับคิวเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์โดยท่านต้องลงทะเบียนผู้ป่วยที่ช่อง สามถึงห้า และสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทองจะต้องเปิดสิทธิ์ที่ช่อง หนึ่งถึงสอง ก่อนนะคะ จุดต่อไปยื่นใบขอตรวจและรับคิวเจาะเลือดที่ช่อง หกถึงเจ็ด ค่ะ นั่งรอดูคิวเพื่อรับใบขอตรวจคืนที่ช่อง สิบ ท่านอย่าลืมชำระเงินก่อนเข้ารับบริการเจาะเลือดที่ช่อง สิบสองถึงสิบหก นะคะ หากมีการตรวจปัสสาวะหลังจากเก็บปัสสาวะเสร็จให้ท่านนำส่งตามเส้นสีแดงนี้ค่ะ นั่งรอดูคิวที่หน้าห้องเจาะเลือด เมื่อถึงคิวให้เข้าเจาะเลือดได้เลยค่ะ จากนั้นนั่งรอเรียกคิวที่เก้าอี้สีเทา เพื่อรอเรียกคิวเข้าช่องเจาะเลือด จุดนี้จะเป็นจุดที่ลำเลียงหลอดเลือดไปตามสายพานเพื่อเข้าห้องแลบต่อไปนะคะ หลังจากเจาะเลือดเสร็จ ท่านสามารถรับฟังผลตรวจที่หน่วยตรวจตามแพทย์นัดได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าห้องเจาะเลือดแห่งใหม่นี้มีขั้นตอนการรับบริการที่ไม่ยุ่งยาก ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการให้บริการของโรงพยาบาลศิริราช เพื่ออำนวยความสะดวกสบาย รวดเร็วให้แก่ผู้รับบริการค่ะ